ที่เราดูแลเขาบางทีเขาดีเกินไปนะหรือบ่อทุกวันล้างบ่อทุกวันนะมันก็เป็นการฆ่าปูกันนะเพราะฉะนั้นปูมันจะเฉามันจะเครียดแล้วมันจะตาย นั้นปูนะครับที่อยู่ในบ่อเราเนี่ย เราก็จะไม่เน้นจับนะแต่ว่าเราจะดูเน้นดูนะครับส่องดูได้ระยะนี้ดูได้ ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้เน้นจับเน้นสัมผัสตัวเท่าไหร่นะครับถึงเวลาเราก็มาให้อาหารกัน นะครับ เห็นไหม นี่นะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาทักทายกันนะทุกคน นี่ ตอนนี้นะครับเจ้าตัวผู้นี่กำลังขมักเขม้นกำลัง กินนะครับกำลังกินผักกินพืชน้ำอยู่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ กำลังกินผักกินพืชน้ำอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยเวลาน้ำแห้งนะครับปูนามันก็จะเดินออกมาหาอาหารนะครับเอามากินอย่างนี้แหละ นะครับ ฉีดน้ำหน่อยนะครับบังคับน้ำหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ กี่วันนะครับ กี่วันถ่ายน้ำทีนะครับ ประมาณ2วันนะครับ ประมาณ2วันนะครับ สวัสดีครับ คุณต้นนะครับสมภพนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆเลยนะครับ ใช่ครับพี่ประยูนนะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆนะ เพราะว่าเดี๋ยว วันอังคารนะครับวันจันทร์เดินทางนะครับ วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ผมจะไปราชบุรีนะ ผมจะไปออกบูธนะครับ ที่เกษตรสำนักงานเกษตรนะครับ จังหวัดของราชบุรีนะพอดีเขาชวนไปออกบูธที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นนะ นะครับ ก็เลยวันนี้อยู่กันยาวๆนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะ สวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาทักทายกันนะครับ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาทักทายกันนะครับ มาดูนะครับ มาศึกษานะครับ มาดูนะ